สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ krupat ก็ มาสอนในหัวข้อการเขียนหน้าปกโครงงานนะคะ ทั้งปกในและก็ปกนอกนะคะ เราก็จะมีชื่อเรื่องนะคะ ก็ อันดับที่สองนะคะ ก็จะเป็นผู้จัดทำนะคะ ว่ามีกี่คนมีใครบ้างนะคะ ก็ใส่ผู้จัดทำลงไป โดยปกติแล้วโครงงานจะมีผู้จัดทำประมาณสามคนนะคะ นะคะจะเป็นประเภทของโครงงานค่ะ ว่าจะเป็นโครงงานประเภทการประดิษฐ์การทดลองหรือว่าการสำรวจนะคะ ก็สามารถใส่ลงไปในหน้าปกได้ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการตกลงกับคุณครู ผู้ สอนนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นระดับการศึกษาของนักเรียนนะคะ ว่าอยู่ชั้นอะไรมไหนนะคะ อยู่ในปีการศึกษาที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของ ชื่อวิชานะคะ ชื่อวิชา สถานที่นะคะ โรงเรียนนะคะ อยู่สำนักงานอะไรนะคะ เอกชนรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่นะคะ ว่าครูเขาจะให้เขียนแบบไหนนะคะ อันนี้จะเหมือนกันหมดทุกเล่มนะคะ แตกต่างกันแค่ชื่อเรื่องกับผู้จัดทำนะคะ แล้วก็ประเภทการทดลองนะคะ อันนี้เป็นหน้าปกนะคะ พื้นฐานคร่าวๆนะคะ ของการเขียนโครงงานนะคะ สักหนึ่งเล่ม ตัวอักษรขนาดตัวอักษรการเว้นวรรคอะไรก็ตามนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับการตกลงกับครูประจำวิชานะคะ อ่ะครูปักก็นะคะ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ประเภทของ โครงงานนะคะ สามารถดูได้ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากที่ครูสอนจบแล้วนะคะ ครูจะให้ เราเนี่ยลองจำลองดูนะคะอ่ะต่อไปนะคะ มาดูกิจกรรมประกาศค่ะ การเขียนกิจกรรมประกาศนี่ครูยกตัวอย่างมาจากของคุณครูเองนะคะ ซึ่งเป็นงานวิจัย ถามว่างานวิจัยเหมือนกับโครงงานไหม เหมือนกันค่ะ เอ่อ ต่อยอดมาจากโครงงานอาจจะยากกว่า แต่โดยพื้นฐานแล้วนะคะ เหมือนกันค่ะ มีห้าบทเหมือนกันนะคะ ครูจะเขียนความหมายไว้ให้นะคะ ว่า กิจกรรมประกาศทำเพื่ออะไร ทำเพื่อให้ผู้ทำโครงงานนะคะ ได้ ทำการขอบคุณ นะคะ คนที่ช่วยเหลือเรานะคะ คนที่เขาแนะนำเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณเขานะคะ ก็คนละคนกันก็คนละเว้นวรรคเห็นไหมคะ ที่ของครูจะเป็นอย่างเช่น ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ดรบุญสนองนะคะ ช่วยแก้วนะคะ เขาช่วยครูในเรื่องของการตรวจสอบปรับปรุงพร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะอะไรก็ว่าไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะลงท้ายด้วยสุดท้ายขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ อันนี้คือเป็นกรณีบังคับนะคะ ทุกคนจะต้องใส่ตรงนี้ไปนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ห่วงใยเป็นกำลังใจให้มีการทำโครงงานตลอดมานะคะ รวมถึงพี่ชายพี่สาวญาติพี่ป้าน้าอาใครก็ตามที่ช่วยเรา ขอบคุณเพื่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ลงชื่อด้วยผู้จัดทำโครงการนะคะ อันนี้มีสามคนก็ใส่ทั้งสามคนเลย แล้วก็ใส่วันเดือนปีนะคะ พศให้ชัดเจนค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของกิจกรรมประกาศนะคะ ที่ครูเอายกหยิบยกมาให้นักเรียนดูนั่นเองอ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ค่ะ